สวัสดีครับอยู่กับคลิปที่ 2 ประจำวันนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง <coughs> เรื่องของการเลือกใช้เชื้อเห็ดฟางนะครับ สำหรับฤดูหนาวนะเชื้อเห็ดฟางที่ เราจะเลือกใช้เนี่ย เราต้องคำนึงถึงปัจจัยนะครับ ที่มันแมทและเหมาะกับการเพาะเห็ดของเรานะ <coughs> โดยทั่วไปเนี่ยเชื้อเห็ดฟาง จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ มี 2 ลักษณะนะครับก็คือเป็นเห็ดฟางพันธุ์หนักนะกับเห็ดฟางพันธุ์เบา พันธุ์หนักคืออะไรนะครับพันธุ์หนักก็คือเห็ดฟางดอกใหญ่ๆนะครับที่เราใช้ในฤดูร้อนฤดูฝนนะตรงนั้นจะให้ผลผลิตที่ ค่อนข้างแบบสะใจ <laughs> สะใจคือขนาดดอกนะครับแล้วก็ <coughs> ปริมาณผลผลิตค่อนข้างดี ทีนี้นะครับ ข้อเสียของเขาคืออะไรข้อเสียของเขาคือเขาต้องการอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะสักประมาณ 34-35 ขึ้นนะครับติดเม็ดนะเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิประมาณ 30-32 นะครับถึง 34 องศา ทีนี้พอเจอฤดูหนาวครับ ถามว่า มันจะ เหมาะหรือเปล่านะครับในฤดูหนาวเนี่ย ก็พอเพาะได้นะครับแต่ผลผลิตมันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เพราะว่าสภาพอากาศของเรามันไม่เอื้อต่อการเกิดดอกที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเห็ดฟางพันธุ์เบานะครับเห็ดฟางพันธุ์เบาก็คือ เชื้อเห็ดฟางนะครับที่ต้องการสภาพอากาศที่อุณหภูมิต่ำกว่าพันธุ์หนักในการติดเม็ดและเจริญเติบโตนะครับ จะสามารถเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิประมาณ ตั้งแต่ 28 องศาไปถึง 32 องศานะครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะ ทีนี้นะถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นสามารถโตได้ไหมโตได้นะครับสักประมาณ 25 องศาขึ้นไปก็โตได้นะครับโตได้ดีนะสำหรับพันธุ์เบาการติดเม็ดค่อนข้างดกนะครับมันก็จะได้ความดกขึ้นมานะครับแต่ดอกเขาจะไม่ใหญ่เท่าเห็ดฟางพันธุ์หนักนะ ผลผลิตก็มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะครับ ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีกว่านะครับถ้าไปเทียบกับพันธุ์หนักที่ใช้ในฤดูหนาวก็ค่อนข้างให้เปอร์เซ็นต์ที่ เขาเรียกว่าความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับความเสี่ยงที่จะไปเสี่ยงกับสภาพอากาศ ที่น้อยลงแต่ ผลผลิตมีโอกาสที่จะได้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ถามว่า เมื่อใช้พันธุ์เบาแล้วจะต้องได้ผลผลิต ตลอดไหมหรือ 100% ไหมมันก็ไม่แน่นะครับปัจจัยทุกอย่างหรือทุกอย่างที่เราเพาะเห็ดลงไป มันอยู่ที่กับภาวะของสภาพอากาศ หน้าที่ของเราคือเตรียมทุกอย่างให้มันดีที่สุด และคาดการณ์คาดเหตุการณ์และเตรียมทุกกระบวนการหรือแม้แต่เชื้อเห็ดฟางเนี่ยนะครับ เตรียมให้มันแมทกับสภาพอากาศมากที่สุด ส่วนผลลัพธ์มันออกมายังไงนะครับ ให้มันโทษได้อย่างเดียวคือสภาพอากาศ แต่อย่าให้ได้โทษตัวเองว่าอุ้ยทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นทำไมฉันไม่ใช้ตัวนี้ทำไมฉันเตรียมตรงนั้นไม่ดีนะครับ อย่าให้ได้โทษตรงนี้ ถ้ามันจะไม่ได้จริงๆนะครับ หรือได้น้อยจริงๆ หรือได้ประมาณแค่คุ้มทุนมีกำไรนิดหน่อย แล้วย้อนกลับมาคิดเห็นว่าตัวเองเนี่ยมันเตรียมแต่ละขั้นตอนไม่ 100%มันเสียดายนะครับ มันเสียดาย แต่ถ้าเมื่อใดนะครับ เราเตรียมทุกอย่างได้ 100% นะครับ แต่มันยังไม่ถึงเป้าหมายก็ให้มันโทษได้อย่างเดียวคือสภาพอากาศ ตอนนั้นเราจะไม่เสียใจเท่าไหร่ เราจะมีกำลังใจในการเพาะเห็ดรอบต่อไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ขาดทุนนะครับ การเพาะเห็ดฟางมันไม่ขาดทุนหรอกนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินไปในแนวทางที่มันเป็นเกณฑ์เป็นแนวไว้ อย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ของเขาไว้นะ ก็เราก็จะเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ยังไม่ขมังวิชาเรื่องการเพาะเห็ดนะ นะครับ ตัวนี้นะ ขายของก่อน <laughs> ตัวนี้เป็นเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะครับ ตัวนี้ผมจะกำหนดรอบในการเพาะเห็ดของแต่ละรอบไว้นะครับกำหนดวันนะครับคำนวณวันที่จะใช้สำหรับโรงเรือนสำหรับกองเตี้ย ทดสอบใช้เชื้อใช้สายพันธุ์ที่เหมาะกับฤดูกาลนั้นๆให้นะครับ ตัวนี้สำหรับเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแล อันนี้จะเป็นเส้นใยของเขานะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม แต่ตัวนี้ยังเดินไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ยังเดินไม่เต็มจะพร้อมใช้วันที่ 26 เนี่ยแหละนะครับ เชื้อเดินมานี่แล้วนะครับ แต่อันนี้มันอากาศข้างนอกเย็นนะ เป็นไอน้ำหน่อย อ่ะราคานะครับโหลละ120 บาทนะครับ ตกก้อนละ10 บาทนะ ถ้าจะส่งนะครับ ตกก้อน 19 บาท 50 20 ก้อนขึ้นไปนะครับ หรือเรทต่ำกว่านั้นใครอยากเอาไปทดลองไปเพาะไปอะไรก็สอบถามได้นะ ก็ถ้าใครใช้เป็นร้อยหรือไปเพาะเห็ดฟางโรงเรือนก็100 ก้อนขึ้นตก 19 บาทรวมส่ง ถ้าใครมารับที่ฟาร์มนะครับ ก็มีราคาส่งนะครับ ราคาส่งก็ 50 โหล โหลละ 120 นะครับถ้าอ๋อขออภัยถ้าต่ำกว่า 50 โหล โหลละ 120 50 โหลขึ้นไปส่งโหลละ 110 บาทนะครับหรือเถ้าแก่เจ้าของสวนมีลูกฟาร์มเยอะต้องการเชื้อเห็ดฟางตัวใหม่ ที่เราทำออกมาเนี่ยไปให้ลูกสวนใช้ หรือไปใช้เองก็ลองติดต่อเข้ามา เชื้อของทางฟาร์มนะครับ จะเป็นเชื้อที่เราผลิตเองตั้งแต่ปุ๋ยก้อนนะครับ การผสมปุ๋ยก้อน แม่พันธุ์เชื้อเห็ดนะครับ ที่เราต่อก็จะเป็นขยายด้วยวุ้น PDA นะครับ เป็นขยายด้วยวุ้น PDA ต่อไม่เกิน 2 ครั้งนะครับ บางทีก็ต่อแค่ครั้งเดียวลงก้อนเลยเพื่อความแข็งแรงที่จะทนกับสภาพอากาศและเชื้อราที่จะมาก่อกวน ในแปลงเห็ดของคุณนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องของอายุเชื้อนะครับ อายุเชื้อจะมีอยู่2ห่วงนะ คือเชื้อที่ใช้กับโรงเรือนได้ดีกับเชื้อที่ใช้กับกองเตี้ยได้ดีนะครับ เชื้อที่ใช้กับโรงเรือนได้ดีเนี่ยจะอยู่ในห่วงที่เดินเต็มแล้วประมาณเต็มปุ๊บเนี่ยไม่เกินสักประมาณ 7 วันใช้ได้ดีนะครับ ถ้าเกินจาก 7 วันที่เชื้อเดินเต็มไป จะเริ่มเหมาะกับกองเตี้ย แต่ใช้โรงเรือนใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่วัสดุเพาะของคุณก็ค่อนข้างต้องดีหน่อยนะครับ เพื่อให้เส้นใยเขา เดินสะสมอาหารและเกิดดอกได้ไวขึ้นนะ แต่ถ้าเอาเก็บเรื่อยๆ เชื้อแข็งแรงต้านโรคได้ดีก็เอาสักประมาณเดินเต็มไม่เกิน 7 วันนะครับ ซึ่งทางฟาร์มเนี่ยกำหนดวันแค่คุณบอกว่า จะไปเพาะโรงเรือนหรือกองเตี้ยเราจัดให้ได้เลย ไม่มีเชื้อผสมอ่อนผสมแก่หรือเชื้อเดินไม่เต็มไปให้นะครับ คือ ทุกก้อนคุณภาพต้องได้ตามที่เราจัดสรรนะครับ เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะ ที่อยู่ติดต่อนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย แอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ อ่ะเอาไปลองใช้ดู ถ้าใครสนใจก็ตามข้างล่างเลย คลิปนี้ก็ มีสาระดีๆ บอกไว้ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ